สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเรามาเรียนรู้กันเรื่องของการอ่านจับใจความคำว่าใจความก็คือใจความสำคัญของเรื่องนั่นเองการอ่านจับใจความก็คือการอ่านที่ทำให้เรารู้ เหตุผลในการแต่งรู้วัตถุประสงค์ของผู้แต่งว่าอยากที่จะให้เรารู้ในเรื่องอะไรนะคะโดยตัดรายละเอียดย่อยๆออกไปค่ะ วิธีที่1ในการอ่านจับใจความนะคะ นักเรียนอาจจะใช้การตั้งคำถามมาช่วยในการจับใจความนะคะ โดยเมื่อเราตั้งคำถามเสร็จแล้วเราก็จะได้คำตอบใช่ไหมคะ เราก็จะคำตอบนั้นเนี่ยมาประมวลเป็นใจความสำคัญของเรื่องที่เราอ่านค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น ในเรื่องของขนมไทยไร้เทียมทานนะคะ จากคำถามเนี่ย คำถามแรกก็คือใครนะคะ ประโยคคำถามที่เราจะตั้งได้ก็คือ มีตัวละครคือใครบ้างใช่ไหมคะ ตัวละครที่เราพบจากเรื่องขนมไทยไร้เทียมทานที่เราอ่านเนี่ย ก็จะมีคุณยายใช่ไหมคะ และก็เป็นกลุ่มเด็กๆ ซึ่งเป็นหลานของคุณยายค่ะ ต่อไป 2 ทำอะไร เราก็อาจจะถามคำถามที่เป็นประโยคได้ว่า เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นก็คือเด็กๆ ตัวละครก็คือเด็กๆเนี่ยเล่นกันจนหิว จึงพากันมาขอขนมคุณยายกิน แล้วจึงซักถามวิธีการทำขนมนั้นๆค่ะ ต่อไปที่ไหน เราก็อาจจะตั้งประโยคคำถามได้ว่า เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ไหน เหตุการณ์ในเรื่องนี้เรื่องขนมไทยไร้เทียมทานนี้เกิดขึ้นที่หน้าครัวหลังบ้านคุณยายนะคะ เมื่อไร เมื่อไรก็คืออาจจะตั้งประโยคคำถามได้ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อไร คำว่าเมื่อไรก็คืออาจจะเป็น ตอนเช้า ตอนเย็น ตอนกลางวัน ตอนสาย อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งในเรื่องขนมไทยไร้เทียมทานเนี่ย จาก เรื่องราวที่เราอ่านเนี่ย ก็น่าจะสังเกตได้ว่า ควรที่จะอยู่ในเหตุการณ์ตอนช่วงกลางวันนะคะ ต่อไปอย่างไร เราก็อาจจะตั้งประโยคคำถามได้ว่าวิธีการเป็นอย่างไร และบรรยากาศในเรื่องเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ คำตอบก็คือเด็กๆเนี่ยจะซักถามและคุณยายก็ตอบนะคะ บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความสนุกสนานครื้นเครงค่ะ จากการตั้งคำถามและได้คำตอบว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไรแล้วนะคะ เราก็สามารถนำเอาคำตอบนั้นมาประมวลเป็นใจความสำคัญของเรานะคะ ได้ว่ากลุ่มเด็กๆหลานของคุณยายพากันเล่นจนหิว จึงพากันมาขอขนมของคุณยายกิน ที่หน้าครัวหลังบ้านคุณยายนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ซักถามวิธีการทำขนมนั้นๆ เด็กๆซักถามคุณยายก็ตอบด้วยบรรยากาศที่สนุกสนานครื้นเครงค่ะ ต่อไปนะคะ วิธีการที่ 2 ที่นักเรียนจะสามารถอ่านจับใจความสำคัญได้ นักเรียนก็อาจใช้วิธีการทำ mind mapping หรือแผนภาพความคิดนะคะ โดย ตัวอย่างของ mind mapping ของเรื่องนี้นะคะ ขนมไทยอันนี้หัวข้อใหญ่จะอยู่ตรงกลาง แล้วก็ใหญ่ที่สุดนะคะ ก็คือเป็นเรื่องของขนมไทย และแบ่งออกเป็นหัวข้อย่อยได้ว่า มีส่วนประกอบหลักคืออะไร มีลักษณะคืออย่างไรนะคะ มีวิธีการทำอย่างไร เมื่อเราได้หัวข้อรองลงมาแล้ว เราก็แบ่งออกเป็นย่อยๆได้อีกนะคะ ส่วนประกอบหลักของขนมไทยเนี่ย ก็มีได้แก่แป้ง น้ำตาล และกะทินะคะ ลักษณะของขนมไทยเป็นอย่างไรบ้าง 1. จะมีกลิ่นหอม 2. มีรสหวานพอดี ไม่หวานแหลมจนเกินไป กลมกล่อม 3. ชื่อมีความหมายดี โดยเฉพาะขนมไทยมงคลนะคะ มีความประดิษฐ์ประดอย มีศิลปะในการทำ และปรุงแต่งจากสิ่งที่มีอยู่ตามธรรมชาติ อย่างเช่นการใช้สีธรรมชาติต่างๆ และวิธีการทำขนมไทยเนี่ยก็อาจจะมีหลายวิธีเลย ได้แก่ โดยวิธีการกวน การต้ม การเชื่อม การนึ่ง การผิง การย่าง อย่างนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้ก็คือลักษณะ mind mapping ที่แสดง ใจความสำคัญคือขนมไทย แล้วก็มีหัวข้อรองลงมาต่างๆนะคะ แบบฝึกหัดวันนี้มาถึงแบบฝึกหัดที่คุณครูจะให้นักเรียนทำวันนี้มี 2 หน้าด้วยกันนะคะ หน้าแรกก็คือหน้าที่ 5 ให้นักเรียนอ่านเรื่องกระรอกน้อย แล้วจึงตอบคำถาม และหน้าที่ 8 ก็คือให้นักเรียนสร้างแผนภาพความคิดหรือ mind mapping โดยหัวข้อใหญ่ก็คือ ประเภทของขนมไทย เราก็เขียนหัวข้อใหญ่ขึ้นมา ตรงกลางนะคะ แล้วก็เราก็อาจแยกไปว่า 1 หัวข้อรองคือกวนเราก็แยกหัวข้อย่อยๆไปได้อีกว่าขนมกวนมีขนมอะไรบ้างต่อไปหัวข้อรองที่ 2 ก็คือ ขนม ต้มขนมต้ม เราก็แยกหัวข้อย่อยมาว่าขนมต้มมีอะไรบ้างเป็นต้นนะคะ นักเรียนก็เขียน mind mapping แล้วก็ตกแต่งระบายสีให้สวยงามนะคะ หน้าที่ 8 คราวนี้มาดูตัวอย่างหน้าที่ 5 ในเรื่องน้ำใจของกระรอกน้อยนะคะ เรื่องบอกว่ามะปรางกับแม่ปลูกบ้านอยู่ในสวนเล็กๆแถวชานเมือง มะปรางตื่นแต่เช้าตรู่เพื่อทำขนมกล้วยไปส่งแม่ค้าในตลาด พอทำขนมเสร็จมะปรางจะจัดขนมตามจำนวนที่แม่ค้าแต่ละคนสั่ง อย่างครบถ้วน แต่ 2-3 วันมานี้แม่ค้าคนหนึ่งบ่นว่ามะปรางส่งขนมไม่ครบ ขนมขาดไป1ห่อ มะปรางรีบขอโทษและรับปากว่าจะไม่ให้ขนมขาดจำนวนอีก พอวันต่อมา แม่ค้าก็บอกว่าขนมขาดไป1ห่ออีก มะปรางกลุ้มใจมาก จึงคิดหาทางแก้ไขนะคะ วันนั้นพอมะปรางจัดขนมเสร็จมะปรางก็แอบสังเกตการณ์ที่ประตู เพื่อหาสาเหตุของขนมที่หายไป ทันใดนั้นเองมะปรางก็เห็นกระรอกน้อยตัวหนึ่ง หางเป็นพวงวิ่งออกมาลากขนมไป เธอยิ้มออกมาอย่างดีใจเพราะเห็นความน่ารักของมัน ต่อมาเธอก็เลยวางขนมไว้ให้มันหนึ่งห่อทุกวัน ซึ่งกระรอกน้อยก็ออกมากินทุกวันเช่นกัน ตั้งแต่นั้นมามะปรางก็รู้สึกแปลกใจมากเมื่อเธอไปเก็บมะพร้าวในสวน จะเห็นว่ามะพร้าวแก่ๆตกอยู่ใต้ต้นวันละ 2-3 ลูกทุกวัน ในที่สุดมะปรางก็รู้ว่าเป็นฝีมือของกระรอกน้อยนั่นเอง มะปรางรู้สึกตื้นตันใจกับความมีน้ำใจของมัน มันตอบแทนความใจดีของเธอในสิ่งที่มันสามารถทำได้ ใครจะนึกว่าแม้แต่สัตว์ตัวน้อยก็รู้จักกตัญญูรู้คุณได้เพียงนี้ คราวนี้มาดูถึงคำถามบ้างนะคะ มีทั้งหมด 5 ข้อด้วยกัน 1. เขาถามว่าตัวละครในเรื่องนี้มีใครบ้าง นักเรียนก็ดูเลย ว่านักเรียนเจอใครบ้างนะที่เป็นตัวละครในเรื่องนี้ อย่างเช่น มะปราง แม่ค้าขายขนมใช่ไหมคะ แล้วก็ กระรอกน้อย 2. เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น เหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้น 3. เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไหน ที่ไหนก็คือถามถึงสถานที่นะคะ เกิดขึ้นที่ไหน 4. เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อไร เมื่อไรก็คือเวลา และ 5. ผลสุดท้ายเป็นอย่างไร เมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้วเนี่ย ผลสรุปสุดท้ายเป็นอย่างไรนะคะ นักเรียนลองตอบคำถามมาดูนะ ส่งมาให้ครูตรวจดู ในไลน์ก็ได้นะคะ